สิระโชว์ป๋าควักเงินแจกประชาชนคนละหนึ่งร้อยบาท นายสิระเจนจาคะ สสกทมพรรคพลังประชารัฐที่ได้ลงพื้นที่ร่วมกับสสและสวในโครงการร่วมต้านโควิดที่วัดลาดปลาเค้าซึ่งนายสิระได้แจกเงินให้กับประชาชนคนละหนึ่งร้อยบาทโดยมีประชาชนมารอรับจำนวนมากโดยนายสิระให้สัมภาษณ์ว่าสาเหตุที่ต้องมีการแจกเงินในวันนี้เนื่องมาจากว่าข้าวสารถุงละห้ากิโลกรัมจำนวนห้าร้อยถุงรวมไปถึงแตงโมกว่า สองพัน ลูกข้าวกล่องจำนวน หนึ่งพัน กล่องที่เตรียมมาในวันนี้หมดอย่างรวดเร็วจึงไม่เพียงพอกับประชาชนที่มารอรับสิ่งของจึงเห็นว่าหากจะให้เขามาเสียเวลารอและไม่ได้อะไรกลับไปเขาก็คงรู้สึกไม่ดีเพราะเสียเวลามารอนานพอสมควรตนจึงช่วยเหลือไปคนละหนึ่งร้อยบาทแทนวันนี้ผมก็เต็มที่กับการลงมาช่วยเหลือประชาชนก็พยายามนำของมาให้ได้มากที่สุดแต่ในเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินผมก็ต้องแก้ปัญหาคงปล่อยให้ประชาชนนั่งเสียเวลารอแล้วไม่ได้อะไรกลับไปคงไม่ได้ในทางกลับกันถ้าผมต้องมารอบ้างผมก็คงรู้สึกไม่ดีเช่นกันวัดลาดปลาเค้าไม่ได้อยู่ในเขตของผมถ้าใกล้ๆกับบ้านผมผมก็คงสามารถกลับเอาของมาแจกเพิ่มเติมได้สุดท้ายผมก็ยังต้องเป็นตัวแทนสสและสวที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกท่านขอโทษประชาชนที่บางคนไม่ได้รับข้าวสารและอาหารกลับบ้านไปเมื่อถามว่าใช้งบประมาณไปเท่าไหร่นายสิระกล่าวต่อว่าไม่เท่าไหร่เงินแค่คนละหนึ่งร้อยบาทสถานการณ์วิกฤตอย่างตอนนี้มันไม่มีทางเพียงพอในภาวะที่พวกเขาทำมาหากินกันไม่ได้ตนก็จะพยายามช่วยเหลือประชาชนให้ได้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นเขตพื้นที่ใดเพราะในวันนี้ผมทำในฐานะของคนไทยที่ต้องช่วยเหลือจับมือกันให้ก้าวพ้นวิกฤตไม่ใช่ทำในฐานะสส